สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกหลานทั้งหลายนะคะแม่นุชสุดสวยจ้าภารกิจของอีแม่มื้อเช้านี่ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ ตื่นแต่เช้า ไปส่งลูก โรงเรียนของลูกก็คือโรงเรียนหนึ่งในขอนแก่นมัธยมปลาย เลขคู่เรียนวันหนึ่งเลขคี่เรียนวันหนึ่งเลขที่นั่งนะคะเมื่อนี้เป็นคิวของลูกสาวแม่นุชไป รู้สึกกุ้มไม่รู้สิ มีงานหลายจุดก็เลย กินข้าวก่อนฮ้อนหลายพี่น้องแดดเปรี้ยงๆ เราซื้อตำบักหุ่งแล้วเราไปกินอยู่บ้านนะคะค่อยคุยกันเนาะมันฮ้อน มาถึงห้องแล้วค่ะ ตำส้มบ่หันฮ้อนอีหลีไปแป๊บเดียวฮ้อน ส้มตำปิ้งเครื่องในไก่ แต่พี่นุชซื้อข้าวแม่นุชซื้อข้าวห่อไก่มาเดี๋ยวจะให้เบิ่ง กินง่ายๆผู้เดียวบ่ได้เทใส่จานหลายนะคะเนาะ ข้าวห่อใส่ไก่บ่ทันเลยมาซื้อเป็นข้าวเหนียว แล้วก็ห่อใส่ไก่จังซี้ไหมคะ ยี่สิบห้าบาทไหมพี่น้อง มึงดูห่อใหญ่ใหญ่ยี่สิบห้าบาท อืม เครื่องในไก่ ฮ้อนๆอยู่ค่ะนี่ร้อนๆเลยอื้อกล้องคือบ่เห็นแม่นุช เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องเด้อจ้ะ อาจสิบ่สว่างปานใดเด้อค่ะพี่น้อง กินกันโลดเนาะง่ายๆสดตำส้มคำแรก ตามที่มักอันนี้คลิป นี่แม่นุชถ่ายกินข้าวแล้วสิพูดคุยให้ฟังว่าถูกล็อก เฟสบุ้ค ถูกล็อกแล้วล็อกอีกมันเลยเป็นการยากในการที่จะเอา เฟสบุ้ค ไปเชื่อม สมัครอบรมหรือว่าสมัคร กรอกข้อความแบบฟอร์มอิหยังมันต้อง ลงทะเบียน Registic Register by Facebook by email บรรดาแม่บ้านแม่นุชก็ออกจากออฟฟิศมาหลายปีแล้วหลงๆลืมๆสติก็บ่ดีผิด เฟสบุ้ค ล็อก ล้างมือจ้า กินเสร็จแล้วค่อยคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีสำบายบ่ค่ะ ไม่รู้บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ ก็ยังคงติดตามอยู่ สองพัน กว่าคนนั่นล่ะจ้า <laughs> ใบพัดมันสะบัด หลอดไฟมันอยู่ใกล้ใบพัดกำลังสิให้ช่างมาแก้ลายตา เขาอยู่มุมเนี่ย พี่น้องได้หยังกินค่ะเที่ยง มื้อนี้วันพระ ทานศีลภาวนาเนาะพี่น้องบ่ได้ไปวัดแม่นกก็พยายามเฮ็ด ความบ่รู้ ความปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อของเจ้าของ คิดว่าบ่สำคัญ เฮ็ดอีเมลก็หลงลืม password เฮ็ดซ้ำแล้วซ้ำอีก บาดนี้เวลาเข้ามันก็ล็อกตั่ว ประการที่สองเราสิเว้าสู่ฟัง มีคนแจ้งสแปมแม่นุชเปิดร้าน ขอบ่บอกว่าร้านอิหยัง มนุษย์ก็บ่รู้ มนุษย์ก็โพสต์มื้อหนึ่งแปดเทื่อเก้าเทื่อ มันหลายเกินจำนวน มันมีกฎกติกาของเฟสบุ้คอยู่ว่ามื้อหนึ่งโพสต์ได้จักเทื่อจักเทื่อ แต่เขาบ่ได้ว่าเขาแนะนำ คันหลายหลายน่ะ คนที่เขาเห็นเขาก็สิแจ้งร้องเรียน กดคำว่าสแปม ปัญหาของเฟซบ่ล่ะ แจ้งร้องเรียน เฟสบุ้คก็บ่ได้สอบถามเดะล่ะ ก็ล็อกเลย นั่นล่ะแม่นุชเลยเกิดปัญหานั้นสามปีกว่า บาดนี้มื้อวานมื้อก่อนเนี่ยมีข้อความมาที่ message แม่นุชว่าให้ยืนยันรหัสสามารถ reset กลับคืนใช้เฟสบุ้คตัวเดิมได้แล้ว มันหยังบัดนี้ตั้งแต่นั้นฮอดมื้อนี้เฟสบุ้คข้อยเป็นสิบซาวโตหลงบัดนี้พี่น้อง <laughs> เว้าให้สามีฟังโอ้ปัญหาโลกแตกพี่ปวดหัวนำเธอ เขาเลยด่าเอา เขาเฮ็ดงานยากอืมมาเว้าแชร์ประสบการณ์ความบ่รู้ เสี่ยงต่อการล็อกเฟสบุ้คสองสิสร้างเฟสบุ้คสร้างเพจมันต้องมีอีเมล อีเมลเจ้าของก็จำบ่ได้ เพราะว่าเฮ็ดดู๋เฮ็ดได้เฮ็ดดู๋เฮ็ดได้ซ้ำไปซ้ำมา อันที่สาม สมัยนี้อิหยังก็ใส่อีเมลกรอกสมัครผ่านอีเมลกรอกสมัคร ส่งข้อความยืนยันอีเมลอิหยังก็แม้กระทั่งสั่งซื้อหนังสือ สั่งซื้อของลงทะเบียนอบรมลงทะเบียนเรียน เลยเป็นส่วนหนึ่งของรายละเอียดในชีวิตที่ฉันต้องจำ สมัยแต่กี้เนาะจำทะเบียนรถ ทะเบียนบ้าน ก็มาเป็นรหัส เอ ที เอ็ม แม่นบ่พี่น้อง ปัจจุบันนี้รหัสเข้าตึกเข้าห้องถ้าบ่สแกนนิ้วก็กดรหัสประตูจั่งสิอ้าออกเจ้าจั่งสิเข้าหอเข้าอพาร์ตเมนต์ได้แม่นบ่ต่อมาก็มาเป็นรหัส เอ ที เอ็ม อันนี้กระบวนการที่มนุษย์จำเอาเด้อเนี่ยว่ามันขั้นตอน step มันพัฒนาการ จากรหัสสี่โต เขาก็แจ้งมาบอกว่าสิยกเลิก ให้เป็นระบบซิมการ์ดมีหกโต เจ้าต้องไปแก้รหัสใหม่ รหัสมากมายในสมอง รหัสเยอะแยะ รหัสสารพัดแม้กระทั่งกระเป๋าเก็บเงินก็ต้องมีรหัสจั่งสิเปิดออกได้แม่นบ่กระเป๋าเซฟกระเป๋าเก็บเอกสาร ปวดหัว มีสองอย่าง เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง แม่บ้านกลางเก่ากลางใหม่ เฒ่าแหน่บ่เฒ่าแหน่เป็นบางเวลา ก็คือวิชาการบางครั้ง บางครั้งบ่วิชาการ สอง สติมีแหน่ สติบ่มีแหน่ เบลอๆลืมๆ เลยยาก เลยสิแชร์เด้อมื้อนี้ว่า มื้อนี้มาเคลียร์ เคลียร์กับ เฟสบุ้ค มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเอ้ย แม่ป้าสิต่อโทรศัพท์หาโตก็บ่รู้เบอร์ ขอบ่นแหน่เด้อ ล็อกเฟสบุ้คแม่ป้า แม่ป้าก็จังจัง คีย์ใหม่คีย์กลับไปกลับมาสร้างเฟสบุ้คมาสร้างเพจใหม่ บาดนี้มันให้รีเซ็ตใหม่หลงบัดนี้ พาสเวิร์ดอิหยังเป็นบ้า โทรศัพท์ก็มีหลายเครื่อง จำตัว ปัญหาโลกแตก โลกแตกเพราะว่าเราบ่รู้ขอบเขต มามากินตำบักหุ่งค่ะบัดนี้ เออแซ่บ เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย <coughs> โทษค่ะ เผ็ด แซ่บ <laughs> บัดนี้จะเว้าสู่ฟังก็คือจากประสบการณ์ ก็เลยมองเห็นว่า เอ๊ะ แต่กี้แต่ก่อนสมองบ่เบลอ เพราะอายุหลายสี่สิบกว่าแล้ว ขอบพระคุณนะคะที่เมตตาสนับสนุนแม่นุชก็จะเว้าความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็จะเฮ็ดคลิปถ่ายทอดชีวิตประจำวันของเจ้าของนี่ล่ะค่ะ คันบ่ดีบ่งามจั่งใดก็แนะนำนะคะ ค่ะ คันคอมเมนต์เสียหายๆปากบ่ดีมาแม่นุชก็อาจจะปากบ่ดีกลับ เพราะว่ามันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แม่น เราให้กำลังใจกันซะ ดั้นด้นซื้อเน็ต ดั้นด้นซื้อโทรศัพท์เฮ็ดคลิป มันก็อยากได้ดี มันก็อยากทุกคนก็อยากมีสิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะในชีวิตก็เลยมาเฮ็ดคลิป มันถึงจุดเปลี่ยนต่างๆนะคะ แล้วก็ยังคิดถึงระลึกถึงเพื่อนๆที่ทำงานอยู่น่ารักทุกคนค่ะ ที่ทำงานก็มั่นคงเป็นบริษัทใหญ่โตระดับประเทศ บัดนี้พอออกมาแล้วก็คิดว่าจะเปิดร้าน เฮ็ดเพจของร้าน ตอนนั้น เฟสบุ้ค เข้ามาได้หลายสิบปีแล้วล่ะ แต่ว่าตัวพี่แม่นุชนั่นคิดว่าเล่นง่ายๆ บ่ได้ศึกษากติกา สังเกตบ่เวลามันจะมีให้ยอมรับเงื่อนไขกติกาจะเปิดเพจเปิดสารพัด YouTube มันจะยาวตัวน้อยๆๆๆๆๆๆน่ะ บ่อ่านกดยอมรับโลด มันเลยเป็นจั่งซั้น แม่นุชเปิดร้าน มันมีคู่แข่งในพื้นที่หลายร้าน แม่นุชก็โพสต์เช้าเที่ยงแลงเช้าเที่ยงแลงบางมื้อเก้าโพสต์สิบโพสต์ มันเกิน อันนี้คิดเอานะคะ ก็เลยมาถามสามีถามคนที่รู้ถามหมู่ถามพวก โอ๊ย เธอโพสต์หลายปานนั้นคนเห็นเขาก็รำคาญตั่ว รำคาญเขาก็กดสแปม สแปมมันคืออิหยังวะ บล็อกบ่ ทำนองนี้ กดแบบว่าร้องเรียน ว่าโอ๊ย จั่งแม่นโพสต์เยอะโพสต์แยะ ร้านคล้ายๆแม่นุชก็จะเป็นได้มันมีหลาย ก็เลยถูกร้องเรียนให้สแปม แม่นุชเขาก็ส่งข้อมูลมา แม่นุชก็เลย ใช้เฟสบุ้คหาวิธียืนยันเขาให้แจ้งบัตรประชาชนสิปลดล็อกให้ทะเบียนบัตรประชาชนแม่นุชก็เปิดเลยเดะบ่ได้ เฟสบุ้คก็บ่คลายล็อกให้แม่นุชก็สร้างเฟสบุ้คตัวใหม่แต่ว่าดันเอาเบอร์เก่ารหัสคล้ายๆเก่าก็บ่ได้ อิหยังก็ตามเกี่ยวกับการเปิดเฟสบุ้คเกี่ยวกับการเปิดเพจใหม่ มันมาลิงก์กับบัตรประชาชนหมดมันบ่ให้แม่นุชเปิด แม่นุชก็เลยใช้วิธีอื่นโดยการ ใช้เฟสบุ้คของคนอื่น คนอื่นซื้อโทรศัพท์คนอื่นให้เปิดเฟสบุ้ค แม่นุชใช้เฟสบุ้คของเขาเจ้า บ่รู้รหัส password รู้จดไว้สมุดเสียจดใส่ฝาบ้านไว้ หายย้ายบ้านมาเฮ็ดเรือนใหม่แม่นบ่ล่ะ ก็เลยได้เป็นการยืมจมูกติ่งตีนเนี่ย หูสองหูเนี่ยยืมคนอื่นหายใจ เวลาสิ reset password เขาส่งข้อความ message ไปเบอร์คนอื่นพู้นล่ะเราก็โทรถามเขาเขา reset ส่ง password มาไปเลขหยังยากยากเป็นจั่งซี้อยู่สามปี เฟสบุ้คส่ง message มาแหมว่าสามารถคลายล็อกได้แล้วอั่นสามปีแม่นุชที่มันล็อกอั่นเฟซน่ะ แม่นุชก็ลืมตั่วบัดนี้ เฟสบุ้คที่ เฟสบุ้คที่มันล็อกน่ะ <coughs> โทษจ้ะ หน้าโปรไฟล์มันเป็นรูปใด หลายอันเฮ็ดงานหลายอย่าง เพจก็หลายอันเพราะเฮ็ดงานหลายอย่างติดต่อคนละช่องที่ใช้ใน เฟสบุ้คตัวแรกตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ หลงรหัส password ตัวที่แรกตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่มื้อนี้ก็เลยมาโละ โละลงทะเบียนเปิดเฟซใหม่หมดเลย เสียดายพี่น้องที่ติดตามเสียดายทุกๆคนที่ นำมาแล้วนะหากันบ่เห็น พี่น้องก็ให้เบิ่งในเพจ เฟสบุ้ค คันบ่มีการเคลื่อนไหวแม่นุชบ่ได้โพสต์อิหยังจักสองอาทิตย์ก็แปลว่าอันนั้นมันบ่แม่นเด้อรู้ดูความบ่รู้กติกาแล้วก็บ่หัวซาศึกษาบ่สนใจเออดันดันดันด้นไปเฮ็ดไปเดาตะพืดของแม่บ้านง่ายๆคิดว่าง่ายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้มา reset เพราะหยังสมัคร กรอกข้อมูลในงานหลายอย่างมันบ่ผ่าน ใส่อีเมลอันเก่ามันก็บ่ผ่าน reset password มันก็ไปเด้งโทรศัพท์ของผู้อื่นที่เราเปิดใช้เฟซเขา ยากยุ่งเขาเลยรำคาญมาง่ายเด้อพี่น้องให้มันง่ายหากผู้ใดเบิ่งคลิปแม่นุชนี้อยู่กับอยากให้กดติดตามใหม่เฟซเก่านั่นก็เซากดติดตามซะ <laughs> ก็ทะเบียนบ้าน อย่างที่จะได้ใช้คือโทรศัพท์มือถือ นะคะตลอดเวลาเลยโทรศัพท์มือถือถือเนี่ย เพราะฉะนั้นก็อยากให้ระมัดระวังทั้งการใช้ เฟสบุ้ค การโพสต์ที่หมิ่นเหม่ การโพสต์รูปหมูหมากาไก่เพื่อนแม่นุชเจอแล้ว เลี้ยงไก่โพสต์รูปไก่ว่าทารุณสัตว์ถูกบล็อกเพจหน้านี่บ่โอนอัวสแปมมันไปเลยเกี่ยวกับลามกอนาจารละเมิดลิขสิทธิ์ว่าแต่คนกดเข้าไปในขอร้องเรียนน่ะ จัดการบล็อกหมดเลย มนุษย์ก็เลย มีปัญหาบัดนี้ ย้อนมาว่าหลังจากที่เพจของร้านถูกบล็อก แม่นุชก็พยายามหาคนที่รู้ร้องเรียนเข้าไป กดเข้าไปละส่งรหัสอิหยังเข้าไป เขาก็ยังบ่เปิด นี่สำหรับแม่บ้านนี่ ในเรื่องของการเรียนรู้ไอทีนี่ เรียนรู้เรื่องไอทีจำเป็นอย่างยิ่งยวด ยิ่งยิ่งยวดยวด เช่นเดียวกับการหัดขับรถ ประสบกับตัวเองมาแล้ว ร่มหรือเวลาแม้กระทั่งเราไปกรอกความคิดเห็นอยู่โรงพยาบาลหรือว่าเราไปไสก็ตาม อีเมลของท่านโลด ทุกสิ่งทุกอย่างมันสิมี feedback กลับมา มีข้อความกลับมา สมัยนี้มันเป็นจั่งซี้ วิธีแก้มันก็คือตั้งสติในการเฮ็ดหยัง สอง สำรองจด สาม จำ สามอย่าง สติจดจำ บางคนว่า single password หรือว่า password เดียวทุกอย่างเนี่ยมันสะดวก มันสะดวกอยู่แต่คันมันถูกแฮ็กมันถูกแฮ็กหมดทุกอย่างเดะล่ะพี่น้อง อันนี้บ่เห็นด้วยดอก เรื่องมาให้เรา reset เอารหัสใหม่มาให้เรายืนยัน หลง มันโดนหลายหลง สร้างใหม่โลด เปิดใหม่โลด แต่ว่าอย่าละเมิด อย่าละเมิดกฎของเขาศัพท์ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตฉันอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเดียวเลยพี่น้อง เบอร์นั่นเบอร์นี่ เบอร์รหัสนี่รหัสนั่น อันนี้อันนั้นอันนั้นอันลูกค้าหมดทุกอย่างอันนี้เสี่ยง แม่นุชมื้อนั้นเข้าตาจนลืมโทรศัพท์ รถก็เสีย ไปไสก็บ่ได้ฝนก็ตกเฮ็ดจั่งใดดีก็เลยเข้าไปส่งข้อความใน inbox ของเพจพี่สาว พี่สาวสองคนแล้วก็ลูก ส่ง inbox เข้าไปว่าช่วยแม่หน่อยแม่ลืมโทรศัพท์ตอนนี้แม่มีปัญหาอันนี้อันนี้ไปบอกเขาในเฟซ inbox เขาในเฟซได้จั่งใดโทรศัพท์บ่มีมันมันบ่ลืมโทรศัพท์ ไปร้านอินเทอร์เน็ต เข้าหน้าจออินเทอร์เน็ตบัดนี้เข้าหน้าจออินเทอร์เน็ตก็อย่าลืม login เบอร์ login หน้าจอเป็นชื่อเจ้าของอีกเด้อบัดนี้กำเด้บัดหนังชีวิตเด้อว่ามันเข้าไปร้านอินเทอร์เน็ตแล้วจะใช้ได้เลยเด้เจ้าจะมี login password ที่จะใช้ในเมลส่วนตัวเช่น Gmail หรือหยังก็แล้วแอปพลิเคชันเฟซแล้วก็ไปส่ง inbox พู้นแหมพี่นุชส่งเข้าไปหาสามีว่าลืมโทรศัพท์ชีวิตฉันน่ะลืมโทรศัพท์ฉันมานี่มีปัญหาอันนี้อันนี้รถกับรถหน้าจอเลยเป็นอุทาหรณ์ว่าไปไสขาดบ่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นการสื่อสาร การสื่อสารสมัยใหม่ที่สิเว้าปากต่อปากมันบ่เห็นหน้ากันผ่านคลื่นมื้อนี้ได้มาเคลียร์เคลียร์รหัสเปิดอีเมลอิหยังใหม่หมดเฮ็ดใหม่สร้างใหม่หมดเด้อพี่น้อง ฝากเมตตาแม่นุชคันเห็นก็กดติดตามได้เด้อ คนโง่คนซื่อ คนอุบาทว์ คนสมองบ่มีกินยาบำรุงสมองแล้วเพราะว่าตอนนี้นี่สนใจแต่อย่างอื่นเฮ็ดให้ตรงเนี้ยบกพร่องเลยเฮ็ดให้การสื่อสารในสังคมนี่บกพร่องไป รู้ช้าเห็นช้าก็ได้ประโยชน์ช้ากว่าคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะสนับสนุนแม่นุชเด้อให้อยู่ดีมีแรงกินข้าวแซ่บๆมื้อนี้วันศีลเลยใส่เสื้อสีขาวใส่เสื้อสีขาวมื้อเช้าบ่ได้ไปใส่บาตรไปบ่ทันเพราะไปส่งลูก ลูกในบ้านยังสิแม่นุชเด้อค่ะขอบคุณหลายเจอกันทุกๆคลิปนะคะมื้อนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ช่องแม่นุชสุดสวยจ้า ดูจนจบคลิปแล้วกดติดตามเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ